กราบสวัสดีครับ มิตรรักแฟนคลับทุกหม่องทุกบ่อน FC สุผู้สุคนครับผม ผมบ่าวนิ นิชคุณ คนหาอยู่หากินครับผม แรงงานไทยที่เกาหลีครับผม วันนี้อากาศเป็นสีครึ้มๆครับผม บ่าวนิจะพาพี่น้องไปท่องเที่ยวดูน้ำตกสวยๆ และจุดสวยๆ แบบที่อยู่ข้างหลังบ่าวนินี่ครับผม เดี๋ยวบ่าวนิว่าจะพาไปท่องเที่ยวจุดสวยๆ ให้พี่น้องได้ดูครับผม นี่ครับผม บรรยากาศดีๆ และก็มีโขดหิน โอ้ สวยงามมากเลยครับผม ทุ่งดอกสีชมพูครับผม บ่าวนิว่าจะพาพี่น้องไปชมทุ่งดอกแบบนี้ครับผม สวยๆ แล้วก็พาไปดูน้ำตกอันแสนสดสวยครับผม กับบรรยากาศเริ่มร้อนแล้ว อันนี้ดอกไม้ของแท้นะครับ ของแท้นะครับ ไม่ใช่ของปลอมครับผม สวยๆมากเลยครับผม กำลังออกดอกสวย และบรรยากาศก็ร่มรื่นเย็นสบายครับผม เดี๋ยวบ่าวนิว่าจะพาพี่น้องไปท่องเที่ยวจุดสวยๆ มีหลายจุดครับผม นี่คือบรรยากาศครับพี่น้อง บ่าวนิพาพี่น้องขี่มอไซค์ไปเที่ยวเรื่อยๆครับผม ถึงที่จุดสวยๆ บ่าวนิก็จะจอดถ่ายให้พี่น้องได้ดูครับผม มุมนี้เป็นมุมที่สวยมากเลยนะครับผม ฝั่งนี้ก็เป็นโขดหินครับผม โขดหิน สวยงาม สวยงามอลังการครับผม แล้วเป็นดอกไม้แบบธรรมชาตินะครับ ดอกไม้แบบธรรมชาติสวยสวยสวย สวยมากเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวนิว่าจะพาพี่น้องไปท่องเที่ยวจุดที่สวยๆ และชมน้ำตกภูเขา โอ้ โขดหินตั้งไว้ นี่ อันนี้ก็โขดใหญ่ครับผม กับวิวทัศน์สวยๆ โอ้ สวยมากเลย วิวทัศน์ก็สวย ดอกไม้ก็สวยครับผม ถ้าเกาหลีมันมีหน้าร้อนมันก็จะสวยๆแบบนี้แหละครับผม อยู่ขอบถนนนะครับนี่ เขาจัดสวยมากเลย นานๆบ่าวนิจะได้ถ่ายความสวยงามให้พี่น้องได้ชมครับ เป็นบรรยากาศที่สุดยอด และก็สวยสุดๆครับผม ขอบคุณมากๆนะครับ แล้วบ่าวนิจะเดินไปหาถ่ายที่สวยๆ กะว่าจะไปชม ถ้ามีน้ำตกก็จะถ่ายน้ำตกให้ดูด้วยนะครับผม สุดยอด โอ้ ดอกอะไรก็ไม่รู้พี่น้อง สวยมากเลย บ่าวนิขี่รถผ่านมาเจอครับผม เลยจอดรถถ่ายให้พี่น้องได้ดูครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี่ สวยงามมากเลยครับพี่น้อง ขอบอกเลย ป๊าด ออกดอกไหม มันเป็นอย่างนี้แหละครับผม หน้าร้อน มีแต่ดอกไม้สวยๆครับ โอ้ย สามสี่ต้นเรียงกันเลยครับผม สวยมาก สวยมาก ย้อนแสงครับผม อ๋อ ดอกอะไรพี่น้อง สวยสุดๆเลย เต็มเลย โอ้ ดีนะบ่าวนี่ตั้งใจว่าจะมาหาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้ดู เอาความสวยของดอกไม้นี่ เดี๋ยวเราจะไปดูใกล้ๆ ดอกอะไรไม่รู้ครับ สวยมากเลย สุดยอด ไม่รู้ชื่อดอกไม้ครับนี่ แต่ว่ารู้แต่ว่ามันสวยครับ อ๋อ ดูดิ สีชมพู สวยงามจริงๆนี่ ดูใกล้เลยพี่น้องนี่ โอ้ อ๋อ ประทับใจ ประทับใจ สวยงามจริงๆ สามสี่ต้น สามต้นครับผม โอ้ ดูดิ สุดยอด สวยมากเลยครับผม ว่าบ่าวนี้วันนี้ตั้งใจจะขี่รถพาพี่น้องเที่ยว ดูจุดสวยๆนี่ครับผม สวยงามจริงๆ ขอบอก อลังการงานสร้างเลยครับผม ไป เราจะไปหาจุดสวยๆอีกทีนึงครับ ด้านหลังครับผม เราถ่ายมันย้อนแสงเมื่อกี้ไม่ค่อยสวย บ่าวนี้เลยขึ้นมามุมสูง โอ้ พี่น้องเบิ่งดู สวยงามมากเลยครับผม ไม่รู้จักชื่อครับผม แถวนี้ก็ไม่มีคนเกาหลี ถ้ามีคนเกาหลีบ่าวนี้ว่าจะถามให้อยู่ครับผมว่ามันดอกไม้นี่ชื่ออะไร โอ้ สวย อือหือ นี่คือต้นดอกซากุระครับผม มันร่วงหมดแล้ว มันผลิใบแล้วครับผม แล้วก็มีความงามมาแทนที่อีก สุดยอดไปเลยครับผมพี่น้อง สวยงามมากๆ คือมีความงามมาแทนที่กัน โอ้ วันนี้บ่าวนี้ก็คงจะได้หาถ่ายคลิปช่วงสวยๆ เพราะว่ามันเข้าสู่ฤดูร้อน ฤดูร้อนแบบที่นี้ช่วงดอกไม้ใบไม้มันก็เริ่มผลิ เห็นไหมครับผม วิวทิวทัศน์สวยๆ เนาะ ทิวทัศน์สวยๆ มันเริ่มเขียวขจีแล้ว พอมันเริ่มเขียวขจีปุ๊บ ความงามมันก็จะตามมาครับผม ประทับใจจริงๆครับจุดนี้ สุดยอดสวยงามครับผม ขอบอก ขอบอก โอ้ ไป เราจะไปหาดูจุดสวยๆอีกหลายๆมุม หลายๆจุดครับผม ขอบคุณมากครับ ก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมครับผม เราจะไปหาจุดสวยๆให้พี่น้องได้ประทับใจไปด้วยกันนะครับผม แล้วก็มาถึงอีกมุมหนึ่งที่สวยเหมือนกันครับผม ดอกอันนี้ดอกเหมือนกันเลย สวยๆ สวยมากเลยครับนี่ อู้ ดูดิ เต็มต้นเลยครับผม บรรยากาศเนาะ ว่าจะมาดูน้ำตกพะนะ เขาขุดลอกน้ำตกใหม่แล้วครับผม อู้ อันนั้นดอกสีชมพูครับผม ข้างในนู่นนะ โอ้ ส่วนนี้ก็เป็นดอกแดงๆ ไม่รู้ดอกอะไรครับผมกำลังผลิดอก คือมันเข้าหน้าร้อนเตรียมตัวแล้วครับที่เกาหลี ดอกไม้ก็กำลังออกดอกสวยเลยนะครับนี่ นี่โอ้บ่าวนี้ว่าจะมาถ่ายน้ำตกให้พี่น้องดู หมดแล้วครับผมหมดแล้ว หมดอะไรที่เขาขุดลอกน้ำตกใหม่ครับนี่ โอ้ย ไม่น่าเลยมันเป็นน้ำตกจากธรรมชาติครับผม เนี่ย เขามาทำขุดลอกใหม่ครับผม ไม่เป็นไรครับผม เดี๋ยวเราไปหาจะถ่ายจุดน้ำตกอีกสวยๆอีกสักจุดสองจุดครับผม มุมนี้ก็เป็นมุมที่สวยครับผม ไปดูจุดต่อไปครับ อู้บรรยากาศดีครับผมเป็นวัดจีน อยู่ในวัดนะครับเนี่ย <laughs> มันเห็นมันสวยครับผม ตอนนี้ก็เลยมาถ่ายให้ดูครับผม เป็นในวัดครับผมเป็นวัดจีน อู้สวยสวย สวยมากเลยพี่น้อง ไม่เป็นไรหรอกเราก็นับถือวัดคือกัน <laughs> ก็มันสวยทำไงได้เนาะพี่น้อง มันอยู่ในวัดนะครับนี่ เห็นไหมว่าพุทธรูปเต็มเลยนะ โอ้สวย อยู่ในวัดก็สวยครับผม ร่มรื่นมากเลยอยู่ในวัดเนี่ย โอ้วัดอะไรก็นับถือเหมือนกันครับผม เข้ามาในวัด ก็กราบสาธุเด้อ จะเป็นวัดไทยวัดจีน ก็คือเราก็นับถือศาสนาพุทธเหมือนกันครับผม โอ้นะอันนี้แม่เจ้าแม่กวนอิมครับผม โอ้ อยู่ในวัดยังร่มรื่นเลยก็สวยงามขนาดนี้พี่น้องเอ้ย ดูสิ เนาะ โอ้สวยสวย สวยมากเลยอยู่ในวัดนะ ขอโทษขออภัยเด้อหลวงพี่หลวงพ่อ หรือว่าสามเณรทุกลูกทุกอม กราบนมัสการหลายๆไม่มีจิตประสงค์อะไรหรอก มาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้ดู ทางเมืองไทย หรือว่าทั่วโลกนั่นแหละ โอ้ข้างหลังยิ่งสวยเลย พูดอ่ะ โอ้มุมนี่สวยป่ะ มุมนี้ทิวทัศน์สวย สวยงามมากๆ โอ้เอานี่ละเก็บบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ว่าอยู่เกาหลีมันน่าท่องเที่ยวขนาดไหน ต้นไม้ก็กำลังเปลี่ยนสี ต้นไม้พวกนี้มันเป็นสีแบบนี้เองนะครับผม มันไม่เกี่ยวครับผม โอ้สวยสวยสวย สวยงามสุดๆเลยครับผม สวยงามมากๆโอ้ดูดิอยู่ในวัดนะครับพี่น้อง เบิ่งสายตาไปดีๆ โอ้เอาเบิ่งใกล้ๆเบิ่งกันนะมันดอกอย่างแท้ อ๋อ ทางนี้ก็เป็นสีเหลืองอะ สีเหลืองสวยมากดูดิพี่น้อง แล้วก็ร่มรื่นมากเลยอะ บรรยากาศสุดยอดเลยครับผม อยู่ในวัดนะครับนี่ ในวัดยังได้สวยขนาดนี้ร่มรื่นด้วย โอ้บรรยากาศเป็นแต่มาพักผ่อนหย่อนใจครับผม พูดนะลมเย็นสบาย พี่น้องเอ้ยพูดนะลมดูลม ดูลมสิดูลมสิ ว่าลมแรงขนาดไหนโอ้สวยๆ นี่ก็เป็นสีเหลืองนะครับนี่ สีเหลือง คืองามกับงามเนี่ยเดี๋ยวพี่น้อง ขอลองนี่หลีตัวเว้ยเนาะ พูดนะ อู้ เอาอยู่ในวัดนะครับเดี๋ยวเราไป ถ่ายบรรยากาศให้ดูอีก ต่อไปครับ จัดแต่งหินได้สวยมากเลยครับ ดูนะ นี่เป็นดอกสีขาวครับผม ดอกสีขาวสวยมากเลยนี่ ดูดิ เอาเราจะเดินลงไปข้างล่างครับผม ดอกมกยอนก็ร่วงหมดแล้ว บางต้นก็ยังไม่ออกใบเลยครับอู้ เป็นไงบ้างครับผม บรรยากาศนู่นนะ สวยสวยพูดนะ พี่น้องอยู่ไกลๆยังสวยเนาะ หินเขายอมมาตกแต่งครับผม อู้บังดูพี่น้องสวรรค์ว่าพี่น้องสวย นี่แหละครับผมถ้าหน้าร้อนก็จะสวยประมาณนี้แหละสวยงามอีหลีด้วยครับผมอยากให้พี่น้องมาสัมผัสด้วยตาตัวเอง แต่บ่าวนี้ไม่รู้จักชื่อแล้วต้องไปถามเกาหลีอีกที่หนึ่งครับผม โอ้ยนี่ ทางนี้ก็เป็น ดอกสีชมพู เอาความงามมาฝากพี่น้อง ตัวเอา เดินลงไปแล้ว เดินลงไปข้างล่างก็จะมีความสวยอีกไม่แพ้กัน อันนี้จะพยายามเก็บความงามให้เรื่อยๆครับผม อันนี้เป็นต้นดอกสีเหลืองที่มันช่วงฤดู หนาวครับผม เห็นเป็นต้นสีเหลืองครับผม อันนี้ต้นไม้ที่ว่ามันเป็นสีแดงนี่มันไม่ได้เปลี่ยนสีนะครับมันเป็นชนิดของมันเอง มันจะเป็นสีแดงอย่างนี้ตลอดเลยครับผม โอ้ยดูดิ พี่น้อง ดูดูดู พี่น้องดูดู ดูความงามพี่น้องดู เดี๋ยวว่าถนน ไปถ่ายมุมไกลให้ดูครับผมโอ้ยดูดิ สวรรค์วะครับพี่น้อง นี่แหละบ่าวนี่ได้มีโอกาสได้ถ่ายทำให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ บ่าวนี่มาทำงานที่ประเทศเกาหลี ก็อยากมาถ่ายทำให้พี่น้องได้ดูความงาม ที่เกาหลีครับผม ช่วงนี้มันเป็นช่วง หน้าร้อนก็จะมานี้ครับผม วิวทัศน์สวย อยู่ข้างบนที่เป็นขาวๆหย่อมๆที่พี่น้องเดี๋ยวเห็นอยู่ คือดอกซากุระที่มันอยู่บนภูเขามันไม่ร่วงครับผม มองไปทางไหนก็สวยสบายตาเนาะครับผม เอาเราจะไปเก็บภาพ สวยๆและมุมสวยๆอีกทีหนึ่งครับผม นี่ครับผม ขนาดในสวนสาธารณะ อยู่ในร้านค้า อยู่ในบ้านคนยังสวยเลย คิดดูดิ สีชมพูอองตอง โอ้ย จะแม่นงามคักครับพี่น้องเอ้ย นี่เป็นสวนสาธารณะไว้นั่งเล่นครับผม บ่าวนี้ก็เลยมาถ่ายทำให้พี่น้อง นี่เป็นศาลาไว้นั่งพักครับผม สวยๆ เลย สีชมพู มองแล้วสบายตามากๆ เนาะพี่น้อง สองข้างทางเลยครับผม สวยๆ สวยๆ พุ้นน่ะ เออ ดูแล้วสบายตาไหมพี่น้อง อากาศก็ร่มรื่นครับผม พุ้นน่ะ ฝั่งโน้นก็แดงแป๊ดเลย แดงแป๊ด ดอกไม้ที่บ่าวนี้เคยมาถ่ายมันก็ร่วงหมดแล้วครับผม มันก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ สวยๆ เลยครับผม สวยงามอีหลี ไม่ว่าจะมองไปมุมไหนพี่น้องเอ้ย นี่เป็นสวนสาธารณะที่เขาไว้พักผ่อนหย่อนใจครับผม สวนสาธารณะอยู่ในบ้าน ไว้นั่งพักผ่อนหย่อนใจครับผม โอ้ คลิปนี้บ่าวนี่ก็ขอขอบคุณ ขอบคุณพี่น้องเด้อที่เข้ามารับชมความงามที่ประเทศเกาหลี ช่วงนี้อากาศร้อน ก็ยังไม่ร้อนดีหรอกครับผม ประมาณ 7 ถึง 8 องศาครับช่วงนี้ ก็ถือว่ายังไม่ร้อนดี ดอกไม้นี้ยังไม่ออกเลยครับผม โอ้ เป็นไงบ้างพี่น้อง สุดยอดไปเลยไหมครับผม เอาจะไปเบิ่งอีกจักจุดสองจุดครับ เป็นยังไงบ้างครับพี่น้อง บ่าวนี้ก็พาท่องเที่ยวที่ประเทศเกาหลีด้วยความงาม บ่าวนี้เก็บทุกช็อตทุกมุมมาให้พี่น้องได้รับชมแล้วนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นความงามตามธรรมชาติครับผม ดอกไม้พวกนี้พอสู่ฤดูร้อนมันก็จะออกดอกสวยงามครับผม ถามว่ายังร้อนเต็มที่ไหม ยังครับผม ช่วงนี้ก็อุณหภูมิก็ยัง 5 องศา 6 องศาครับผม เพราะว่าใบไม้เริ่มจะผลิออกมาครับผม อยู่บนภูเขาก็ยังไม่ผลินะครับผม เพราะว่าอยู่บนภูเขาอุณหภูมิมันสูงกว่าอยู่ที่นี่ครับผม บ่าวนี้ก็ขอเป็นตัวแทนแรงงานไทยในเกาหลี พาพี่น้องเที่ยวชมความงามที่ประเทศเกาหลี ก็ถือว่าได้พาพี่น้องไปท่องเที่ยวนะครับผม ตามจุดสวยๆ มุมสวยๆ ที่ไหนมันสวย บ่าวนี้ก็จะพยายามเก็บภาพมาให้พี่น้องได้ชม ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องอยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ไทยอยู่นอก และ FC สปป.ลาว สำบายดี เอามาให้รับชมนะครับผม สำหรับคลิปนี้บ่าวนี้ก็ไปพาพี่น้องตะลอนตะลอนไปเที่ยว หลายที่หลายมุมจุดที่สวยๆ ไม่ว่าจะเป็นการหาอยู่หากินหรือว่าการท่องเที่ยว บ่าวนี้ก็ฝากไว้สักคนด้วยนะครับผม บ่าวนิก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆบ่าวนิด้วยนะครับผมเพื่อบ่าวนิจะได้มีกำลังใจถ่ายทอด คลิปดีๆ สู่สายตาประชาชนและพี่น้องชาวไทยทั่วโลกทั่วประเทศ และพี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับผม สำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนไว้เจอกันคลิปหน้าว่าบ่าวนิจะพาไปท่องเที่ยวหรือว่าไปหาอยู่หากินหรือว่าทำกับข้าวแซ่บๆให้พี่น้องได้รับชมการใช้ชีวิต ในเกาหลีครับผม คลิปนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับบ๊ายบาย 안녕하세요.